ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง ใครที่รอเงิน รอโชค รอลาภนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรขอโชคขอลาภมานะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะไพ่การเงินใครที่รอเงินใครคิดเรื่องเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อน ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ หลายๆคนกำลังมองหาอะไรใหม่ๆ มองหาช่องทางใหม่ๆนะคะ ในการหาโชคลาภนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอพรมานะคะ อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ แต่คุณจะสมหวัง สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 194 นะคะ 194 นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ